Samsung Galaxy A 2019 ตอนนี้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วครับ เบื้องต้นนั้นก็จะมาทั้งหมดหลายรุ่นเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ A30 และ A50 กันว่ามันมีคุณสมบัติที่โดดเด่นอย่างไรกันบ้าง Samsung Galaxy A50 Mid Range ของ Samsung ในระดับราคาหมื่นต้นนะครับ แน่นอนว่ามันจะมาพร้อมกับกล้องหลังหมด 3 ตัวด้วยกัน แล้วก็การออกแบบนั้นค่อนข้างเน้นความบางเฉียบ แล้วก็จับได้ถนัดมือมากขึ้นนะครับ โดยความบางขึ้นที่ 7.7 มิลลิเมตรนะครับ ระบบปฏิบัติการที่ให้นั้นก็มาพร้อมกับ Android Pie 9 นะฮะ แล้วก็ One UI ด้วย มันก็เลยทำให้เครื่องนั้นดูดีมีระดับยกระดับขึ้นมาเลยทีเดียวครับ แต่ว่าหน้าจอนั้นใช้แบบ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว แบบInfinity U Display ถือว่าค่อนข้าง ใหม่สำหรับ Samsung แล้วก็มีความน่าใช้งานไม่น้อยเพราะว่าพื้นที่ของมันนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของตัวระบบสแกนลายนิ้วมือในหน้าจอ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวด้วยกันนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 25 ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ปกติ แล้วก็ 8 ล้านพิกเซลเลนส์ wide นะครับ 123 องศา แล้วก็เลนส์ปกตินะครับ รูปร่าง UI ของกล้องก็คือเหมือนกับปกติ แล้วก็มีตัวฟีเจอร์AI นะครับ ที่จับ Scene Mode แล้วก็เรียนรู้การถ่ายภาพของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะให้กล้องหน้าอยู่ที่ขนาด 25 ล้านนะครับ โดยกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดเท่ากัน มีสติกเกอร์ มีตัวของ AI Emoji สามารถเล่นได้เหมือนเดิม ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Samsung Galaxy A30 นั่นเองนะครับ เพราะว่า A30 นั้นก็มีการลดสเปคลงมานิดนึง ก็คือเหลือกล้อง 2 ตัวนะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล แล้วก็ตัว Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะครับ หน้าจอ 6.4 นิ้วเท่ากันนะครับ แล้วก็มีขนาดความละเอียดอยู่ที่Full HD Plus แล้วก็เป็น Super AMOLED เหมือนกันด้วยนะครับ ตัวเครื่องนั้นใช้ USB Type C แล้วทั้งคู่นะครับ ทั้งของ A50 และก็ A30 นะครับ ระบบปฏิบัติการก็ยังคงเป็น Android Pie พร้อมกับ One UI ให้เหมือนเดิม นอกจากนี้นะครับ การใช้งานของเครื่องก็ไม่ได้ใช้ยากอะไร UI ของกล้องก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ราคาของมันนั้นอยู่ประมาณช่วง range ไม่เกิน 7,000 ถึง 8,000 บาท ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่อยากรู้รายละเอียดของตัวเครื่องทั้งแบบรีวิวเต็มนะครับ ก็อย่าลืมติดตามในช่อง bigglive นะครับ ซึ่งเราจะเอาเครื่องมารีวิวกันประมาณเร็วๆนี้ พร้อมกับตระกูลเล็กด้วยก็คือ A10 และ A20 นั่นเองครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ